นอนคอยาวเลยนะ นอนคอยาวเลยนะ เออ เออ อืม สบายจังเลยแม่ แม่จ๋าสบายจังเลย โอ้โห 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 จะหลับตาก็หลับตาหลับไปเลย นอนไปเลย เอา จะเอาหัวไปทางไหนกันแน่ อ่ะ อ่ะเออ อ่ะอ่ะ อืม อืมหลับไปเลย อืม อืม
ไม่ยอมไปเล่นกับเพื่อนเลยนะ อยู่นี่แหละ ติดนี่แหละ ติดแจเลยแหละ ดูสิ นอนไม่ยอมไปไหนเลย
มีโชค ลุกไปเที่ยวกับเพื่อนบ้างไป ไป สิมาเฝ้า อีหยังคักแน่แหละ ไปไม่โชคไป มีโชค ไปไปเที่ยวกับเพื่อนบ้างไป เร็ว ลุก เร็ว มีโชค บอกมีโชคลุก ปุ่นหมูเอินละไป ไปเร็ว โอ้ยนอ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  ไปลุกเร็ว เร็ว พูดละพูดละมีโชค เพื่อนเรียกแล้วไปไปเที่ยวกับเพื่อนบ้างไป อ่ะ อ่ะ สิมาเฝ้าอย่างคักเนี่ยฮะ เอ้า โอ้ยหลับเสยหลับเสย ไปไปเที่ยวกับเพื่อนไป ไป พูดนะพูดนะ มานั่งข้อเงาอย่างอยู่นี่ ฮะ มีโชค มีโชค เห็นไหม นู่น นู่นใครเรียก อ่ะ อ่ะ เร็ว มีโชค นับหนึ่งถึงสาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
ไปไปเที่ยวกับเพื่อนบ้างไป ไป โอ้ เร็วไปเข้าห้องน้ำก่อนเร็วเร็วเร็ว บื้อเวลากินก็ต้องสะอาดต้องมีในห้องไอ้เพื่อน อ่า ในพื้นบ่กินได้ขี้เดียด บื้อ ไก่ผู้ดีค่ะ อ๋อแซ่บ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  อืม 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 กินแล้วก็บ่ไปไส เออ อืม กินแล้วก็นอนอยู่เลยล่ะบ่ไปไสมาไส อืม ไก่กำพร้าจ้ะ ไก่กำพร้าไม่มีเพื่อน แม่ก็ไม่มี กินแล้วก็มานั่งเฝ้านี่แหละ ก็บ่ไปเล่นนำหมู่ หือ มีโชคก็บ่ไปเล่นนำหมู่ ฮะมีโชค มีโชคคือบ่ไปเล่นนำหมู่ ฮะ ฮะมีโชคเอ้ย มีโชคเอ้ย อ่ามีโชคเอ้ย อะไรลูกอะไรช่วยบ่ ช่วยบ่ ช่วยอะไร เก็บตะลิงปิง เก็บตะลิงปิงลูกเก็บตะลิงปิง อืมอืม